วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันอังคารที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ versus แอสตันวิลล่า ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที เรทราคาบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อลูกครึ่ง สถิติผลงานใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สาม เสมอ สอง เกม ส่วนแอสตันวิลล่าชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกม และใน ห้า เกมที่เคยพบกันทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง เกม ส่วนแอสตันวิลล่าจากที่เคยเจอกันชนะไปได้เพียง หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม เกม มาเช็คฟอร์มของเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมล่าสุดซิตี้เสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับรั้งอันดับ สาม ต่อไป อย่างไรก็ดีเจ้าถิ่นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมแต่อาจจะต้องเช็คฟิตตัวหลักบางรายไม่ว่าจะเป็นเอเดซอนในทวารมือหนึ่งรวมถึงสองแบ็คขวาอย่างจอห์นสโตนกับไควอลเกอร์ที่เหลือก็น่าจะใช้งานชุดเดิมจากแมตช์ดังกล่าวโดยมีเออร์ลิงฮาลันลงล่าตาข่ายแม้พลาดหลายจังหวะนัดล่าสุดขณะที่เควินเดอบรอยกับแบร์นาโดซินวาจะประสานงานกลางรุก
ส่วนด้านทีมเยือนแอสตันวิลล่าเพิ่งเอาชนะวูฟสบายๆ สองต่อศูนย์ พร้อมกับแซงสเปอร์สขึ้นที่ สี่ ส่วนความพร้อมยังคงไม่สามารถใช้งานจอห์นแม็กกินซึ่งติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายเช่นเดียวกับเอมิเลียโนบูเอนเดีย บูบาก้ากามาราและไทโรนมิงก็ยังมีอาการบาดเจ็บขณะที่ดาวยิงเบอร์หนึ่งอย่างโอลีวัตกินเดียระหว่างนัดดังกล่าวจึงต้องใช้จอห์นดูราลงล่าตะข่ายแทนพร้อมขยับมุสซาดีอาบี้ลงมาเล่นหน้าต่ำตามแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
ทัศนะคู่นี้น่าสนใจซึ่งเห็นเห็นกับบอลพรีเมียร์ลีกสองทีมหัวตารางซิตี้แชมป์เก่ากับ ห้า เกมหลังทุกรายการฟอร์มยังพอได้ชนะ สาม เสมอ สอง ในลีกก็มาอันดับ สาม จากนัดล่าสุดเจ้ากับอาร์เซนอลมาแบบสุดมัน แล้วงานนี้ต้องมาพบกับวิลล่าทีมเยือนซึ่ง ห้า เกมหลังสุดทุกรายการก็ชนะมา สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ในลีกก็ยังมาดีมีคะแนนเป็นอันดับ สี่ ซึ่งก็มีโอกาสลุ้นไปบอลยุโรปเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูง แล้วกับราคาบอลเปิดลูกครึ่งควบสองเจ้าบ้านต่อมาจากนัดล่าสุดที่สะดุดไปทำให้ทัพเรือเกมนี้คงต้องปูพรมบุกแน่นอนเชียวก็ยังได้เปรียบทุกทางในรังคงผ่านได้ไม่ยากจากสถิติก็ยังคมกว่ามากส่วนใหญ่ด้วยนั่นเอง ราคาบอลแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบสอง ฟันธงแมนซิตี้ชนะ สองต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ เก้าต่อสิบ
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ